อยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่หมายถึงว่าศัตรูอะ อยู่ตรงป้ายปะ อ๋อ ฝั่งนี้
สัตว์
เรียบร้อยปะ มันอยู่ข้างบนเหรอ หรือไง
กูยังไม่เห็นอะไรเลยเพื่อน
เฮ้ยเฮียน็อกว่ะ
แม้มึงโดนยิงจากตรงไหนอะ
อ๋อชั้นสอง
อยู่ชั้นสองตัวนึง
กูยิงมันน็อกไปแล้วอะ
เล่นไปเล่นไปเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
เล่นไปเลย
มาดึงกูคนหนึ่งก็ได้
อยู่ชั้นสองใช่ไหม
ถ้า เออกูอยู่ชั้นสองปืนมีข้างบนชั้นสอง หมวกไม่มีเฮียเข้าหัวเลย
สอง
กูอยู่ชั้นสอง มีปืนกลยังปืนกลอยู่ข้างหน้า
เออ
ไปเร็วกว่าสกาเอาไหน
ได้เพื่อน สกาแล้วกัน
มียาอะไรกูไหม
มี
เฮ้ย
โอ้เจ๋วเลย
ศูนย์20 นัดฮะ มีสัก
ชั้นสองชั้นสอง
ใช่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 กูอยู่ชั้นหนึ่ง มึงยิงมันได้เลยกูอยู่ชั้นหนึ่ง
โอ้ยเฮียเต็มกระบาล <coughs> ใครมีตะโขบเลยกูว่าวะ
กูมีกูตีให้
ขอคุณสิหน่อย
เฮ้ยทำไมไม่ดอกวะ เป้ชาร์จเลยเหรอ
ใช่กูน็อกไปแล้วหนึ่งตัว บ้านชั้นสองที่ยิง